จะพาไปเกาะติดเบื้องหลังคอนเสิร์ตในบรรยากาศที่หนาวเวอร์ ที่เขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ
ลมหนาวพัดมาแล้ว วันนี้ดาวกระจายก็ขอพาคุณผู้ชมมาชิลๆกับคอนเสิร์ต Overcoat ที่เขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์กับอุณหภูมิความหนาวราวๆ 10 องศาเลยทีเดียวแม้งานนี้เหล่าศิลปินก็ยกขบวนกันมาร้องเพลงให้แฟนๆนับพันได้อบอุ่นกันมากมายเลยค่ะ
เรามาดูบรรยากาศหลังเวทีดีกว่าว่าศิลปินเขาทำอะไรกันบ้างครับผม พี่ตู่เล่นคอนเสิร์ตเสร็จแล้วเหรอครับ
เสร็จแล้วครับนี่
แล้วพี่ตู่กินข้าวกับใครอยู่เหรอครับ
น้องนุชครับ
คนต่อไปนะครับที่เราจะตามไปดูกันนะครับ ก็คือพี่โย่งอาร์มแชร์นะครับ เขาบอกว่าวันนี้เป็นวันเกิดพี่โย่งด้วยใช่ไหมครับ
มีแฟนๆเพลงเซอร์ไพรส์ครับ ก็ขอบคุณมาณที่นี้นะครับ
วันเกิด พี่โย่งพี่ก้อยมีเซอร์ไพรส์อะไรบ้างครับ
ให้กระเบื้องค่ะกระเบื้องปูพื้นที่บ้าน <laughs> ริมโยกทำบ้านอยู่ <laughs> ก็เลยเห็นกระเบื้องสวยดีค่ะเลยซื้อมาฝากเขาประมาณ 20 ตารางเมตรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครั้งนี้เป็นครั้งแรกผมนะที่แบบเล่นแล้วหนาวขนาดนี้นะเพราะตอนนี้ผมว่าอุณหภูมิเนี่ยน่าจะมีประมาณแบบบวกลบประมาณ 10
หนาวมาก
เราต้อง กอด
โอ้ ก็บอกว่าเป็นครั้งแรกจริงนะที่เราได้มีโอกาสได้มาเล่น outdoor แล้วก็หนาวขนาดนี้
แฟนๆดาวกระจายฮะเดี๋ยวพบกับเจแล้วก็ตินาบนเวทีโอเวอร์โค้ทเขาค้อ หนาวมาก
และแฟนๆ ก็หายหนาวกันเลยทีเดียว เพราะแต่ละเพลงที่ทั้งตีนาและเจจัดเต็มจัดมัน จนแฟนๆ ลุกขึ้นเต้นตาม เป็นการปิดคอนเสิร์ตที่อบอุ่นจริงๆ ค่ะ